พระโพธิสัตว์ทรงรับคำเชิญของเทวดา เมื่อได้พิจารณา มหาวิโรกนะห้าอย่างนี้แล้ว จึงทรงรับปฏิญญาของเทวดาทั้งหลาย ว่าเป็นการอันสมควรที่จักเป็นพระพุทธเจ้าของเราแล้ว ส่งเทวดาเหล่านั้นกลับไปแล้ว ได้เสด็จเข้าไปยังสวนนันทวัน อันเทวดาชั้นดุสิตห้อมล้อม คอยเตือนพระโพธิสัตว์ให้รำลึกถึงกุศลกรรมที่ได้กระทำไว้ในกาลก่อน เที่ยวไปอยู่ในสวนนันทวันนั้นนั่นแล ได้จุติแล้วถือปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระมหามายาเทวี เพื่อที่จะให้เรื่องการถือปฏิสนธินั้นชัดแจ้ง ในกาลนั้น นครกบิลพัสดุ์ได้มีงานนักขัตฤกษ์เดือนแปดอย่างเอิกเกริก มหาชนต่างพากันเล่นงานนักขัตฤกษ์นั้น ฝ่ายพระนางมหามายาเทวี ตั้งแต่วันที่เจ็ด ก่อนจะถึงวันบุรณมี ได้ทรงร่วมเล่นงานนักขัตฤกษ์ที่เพียบพร้อมด้วยดอกไม้และของหอม ครั้นในวันที่เจ็ด ทรงลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ ทรงสละพระราชทรัพย์สี่แสนถวายมหาทาน ทรงประดับด้วยเครื่องราชอลังการทั้งปวง ทรงอธิษฐานองค์อุโบสถ ในราตรีนั้นได้ทรงพระสุบินว่า ท้าวมหาราชทั้งสี่ได้ยกพระนางขึ้นพร้อมกับพระทิสายญาตินำไปยังป่าหิมพานต์ วางพระนางลงบนพื้นมโนศิลาอันมีประมาณหกสิบโยชน์ ภายใต้ต้นสาละใหญ่มีขนาดเจ็ดโยชน์ แล้วได้ยืนอยู่ณที่ส่วนสุดข้างหนึ่ง ลำดับนั้น เหล่าพระราชเทวี ของท้าวมหาราชทั้งสี่ ต่างพากันมานำพระเทวีไปยังสระอโนดาต ให้ทรงสนานเพื่อที่จะชำระล้างมลทินของมนุษย์ออก แล้วให้ทรงนุ่งห่มผ้าทิพย์ ทรงลูบไล้ด้วยของหอม ให้ทรงประดับด้วยดอกไม้ทิพย์ ในที่ไม่ไกลจากที่นั้น มีภูเขาเงินอยู่ลูกหนึ่ง ภายในภูเขานั้น มีวิมานทอง พวกเขาให้ตั้งพระทิไสยาสน์อันเป็นทิพย์ มีเบื้องพระเศียรอยู่ทางทิศตะวันออก ทูลให้พระนางบรรทมในวิมานทองนั้น พระโพธิสัตว์เป็นพระยาช้างตัวประเสริฐสีขาวผ่อง ท่องเที่ยวไปในภูเขาทองลูกหนึ่ง ซึ่งมีอยู่ในที่ไม่ไกลจากที่นั้น ได้ลงจากภูเขาทองนั้นแล้ว ขึ้นไปยังภูเขาเงิน เดินมาทางทิศเหนือ ได้เอางวงอันมีสีราวกับว่าพวงเงินจับดอกปทุมสีขาว บรรลือเสียงกึกก้อง เข้าไปยังวิมานทอง พระยาช้างได้กระทำประทักษิณพระทิไสยาสน์ของพระมารดาสามรอบแล้ว ได้เป็นเสมือนกับผ่าพระปรัศเบื้องขวา เข้าสู่พระครรภ์ของพระนาง พระโพธิสัตว์ทรงถือปฏิสนธิในวันนักขัตฤกษ์เดือนแปดหลังด้วยประการฉะนี้ ในขณะที่พระมหาบุรุษทรงถือปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระชนนี โลกธาตุทั้งสิ้นได้สะเทือนเลื่อนลั่นหวั่นไหวขึ้นพร้อมกันทันที บุพนิมิตสามสิบสองประการได้ปรากฏขึ้นแล้วในหมื่นจักรวาล จำเดิมแต่การถือปฏิสนธิของพระโพธิสัตว์ เทวบุตรสี่องค์ถือพระขรรค์คอยให้การอารักขาแก่พระโพธิสัตว์ และพระมารดาของพระโพธิสัตว์ ความคิดเกี่ยวกับราคะในบุรุษทั้งหลายมิได้เกิดขึ้นแก่พระมารดาของพระโพธิสัตว์ พระวรกายของพระชนนีมิลำบาก ทอดพระเนตรเห็นพระโพธิสัตว์ผู้อยู่ภายในพระครรภ์ ประดุจเห็นเส้นด้ายสีเหลืองที่เขาร้อยไว้ในแก้วมณีอันใสฉะนั้น ก็เพราะเหตุที่พระครรภ์อันพระโพธิสัตว์อยู่ เป็นเสมือนดังห้องพระเจดีย์ที่สัตว์อื่นไม่อาจอยู่หรือใช้สอยได้ ฉะนั้นเมื่อพระโพธิสัตว์ประสูติได้เจ็ดวัน พระมารดาของพระโพธิสัตว์จึงสวรรคต แล้วไปอุบัติในดุสิตบุรี ก็ธรรมดาในการคลอดบุตรของหญิงอื่นๆ ไม่ถึงสิบเดือน บ้างเลยไปบ้าง นั่งบ้าง นอนบ้าง คลอดบุตรฉันใด แต่พระมารดาของพระโพธิสัตว์หาเหมือนอย่างนั้นไม่ พระมารดาของพระโพธิสัตว์นั้น บริหารพระโพธิสัตว์ด้วยพระครรภ์ตลอดสิบเดือน แล้วประทับยืนประสูติ ข้อนี้เป็นธรรมดาของพระมารดาแห่งพระโพธิสัตว์